สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมา เช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้านะคะ โอเค ตัวนี้นะคะ สัญญาณซิม สัญญาณ Wi-Fi ขึ้นตูดชาร์จเข้านะคะ ปุ่มล็อกกดได้นะคะ ปุ่มโฮมกดได้
อันนี้รุ่นอะไรนะคะ
Vivo V11 ครับ
ปุ่มสั่นทำงานนะคะ ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงกดได้นะคะ แฟลชสามารถใช้งานได้นะคะ เซ็นเซอร์ทำงานนะคะ
บริการยกเลิกรับ SMS ดอกจัน 137 โทรฟรีค่ะ dtac ขอแนะนำช่องทางยกเลิก
ลำโพงบนได้ยิน
ยอด เปิดสายนัดชำระ และอื่น ๆ โทร ดอกจัน 777 ฟรี เบอร์เดียวจบได้ทุกบริการค่ะ
ลำโพงล่างได้ยินนะคะ
ผมบอกผิดรุ่นนะครับหรือว่ายังไงครับ
ขอรหัสผ่านหน้าจอหน่อย
เออผมจำได้ไหม
หน้าจอสัมผัสได้นะคะ กดได้ ลดแสงเพิ่มแสงได้นะคะ ตัวนี้เป็นแสงสว่างมากที่สุดนะคะ แล้วก็แสงสว่างน้อยที่สุด
อานนท์กินอันไหน พี่เขาทำอะไรเลย อะไรนะ14
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง
21
ฮัลโหลได้ยินไหม
ผมว่าผิดเนาะ
ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค 1 2 3 4 ฮัลโหล ได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหล ได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค 1 2 3 4 ฮัลโหล ได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค
วันนี้อยู่ทำงานให้เสร็จนะ เครื่อง C17 เช็คเครื่อง
เช็คบันทึกเสียง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค1 2 3 4 ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค เช็คบันทึกเสียง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค1 2 3 4 ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค ไม่ได้ยินนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค1 2 3 4 ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค กล้องหน้าได้ยินนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค1 2 3 4 ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค โอเค กล้องหลังได้ยินนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ครับแล้วมีเคสพวก vivo ไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีใช่ไหมครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ลายนิ้วมือสแกนได้นะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเป็นแบตก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ